I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. We coming home tonight.
อันนี้เป็น blackberry เนาะ มีลูกใหญ่เต็มเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่สุกเนาะ มันก็จะออกเขียวๆ เขียวๆ แดงๆ เนาะ แต่พอสุกแล้วปั๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีดำอย่างนี้เลย เนี่ย สีดำแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ เยอะมาก เยอะมากๆเลย เต็มเลยอ่ะ สวยมาก อันนี้ยังไม่สุกเนาะ นี่ สวยมาก เต็มเลย น่ากินอ่ะ อันนี้จะมีทั้งสีแดงและก็สีดำเลยเนาะ อันนี้ยังไม่สุกด้วย มีทั้งสี คล้ายๆเหมือนราสเบอร์รี่เลยเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบล็คเบอร์รี่เนาะ พอสุกปั๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ มีช่อแดงสวยมากๆเลยนะคะ นี่ ในนั้นก็มีเนาะ เยอะเลยอ่ะ น่ากินมากๆเลย ว้าว วันนี้มาเก็บแบล็คเบอร์รี่กันถึงต้นเลยเนาะ เอาแบบสดๆกันเลยนะ น่ากินมาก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 เลยนะคะ ลูกใหญ่ๆกันเลยอ่ะ น่ากินอ่ะ เก็บอะไรครับ
แบล็คเบอร์รี่ครับ
ไหนโชว์มาโชว์สักลูกดี น่ากินป่ะ ว้าว น่ากินมากเลย อืม น่ากินเนาะ
มาดูหัวราดิชกันบ้างนะคะ ตอนนี้ยังหัวเล็กๆอยู่เลยเนาะ เนี่ยค่ะ หัวกำลังตะมุตะมิน่ารักมากๆเลยนะคะ คือปลูกเป็นแถวเลยนะคะ หัวราดิชเนี่ย มีหลายไซส์หลายขนาดเลยนะคะ หัวนี้เป็นราดิชสีม่วงนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นสีแดงเข้มออกม่วงๆเลยค่ะ แล้วเนื้อข้างในของเขาจะมีความอร่อยกรอบและหวานกว่าสีแดงด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาดึงหัวราดิชกันนะคะ สังเกตได้ค่ะ ถ้าเป็นหัวที่ใหญ่ๆนะคะ รสชาติของเขาจะมีความเผ็ดเล็กๆนะคะ จะมีความคล้ายวาซาบินิดๆนะคะ น้องวีกำลังถอนแครอทสีขาวนะคะ จะมีความคล้ายหัวไชเท้ามากๆเลยนะคะ แต่มันคือแครอทนะ
ตำส้มตำได้นะหัวเนี้ย โอเค วันนี้น้องวีจะมาเก็บหัวอะไรนะครับ
ราดิช
เออ เก็บเลยลูก เอาเลยลูก อุ้ยหัวยังใหญ่เลย เอาเก็บให้หมดเลยลูก
มีอีกไหม เอาอีก
อื
อันอันติดกันก็ใหญ่
ม โอ้ น้องวีได้เยอะไหมลูก
เยอะ
เอาไปทำอะไรครับ
กินกับส้มตำ
ว้าย โอเคครับ บ๊ายบาย